สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่รักทุกๆคน ดิฉันตฤษณาค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนรู้ภาษาตุรกีค่ะ นะคะห่างหายกันไปนานนะคะ หลายๆคนก็นะคะฝากถามมาว่า เอ๊ะ ช่วงนี้ทำไมไม่เห็นนะคะทำคลิปนะคะเกี่ยวกับการสอนภาษาตุรกีออกมาเลยนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ เพื่อนๆที่ติดตามกันทุกๆคนด้วยนะคะอาจจะด้วยเรื่องภารกิจนะคะ เรื่องงานประจำงานส่วนตัวนะคะ เข้ามาบ้างนะคะ เมื่อมีเวลานะคะ เราก็จะได้มาพบปะเจอเจอกันนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ได้รวบรวมเกี่ยวกับกลุ่มคำนะคะ ที่บอกถึงความรู้สึกนะคะ ไม่ว่าจะรู้สึกหนาว รู้สึกหิว รู้สึกเหนื่อยนะคะเป็นภาษาตุรกีนะคะ มาฝากให้นะคะ ทุกคนไว้ลองฝึกพูดกันดูนะคะ ดิฉันได้รวบรวมนะคะ กลุ่มคำแล้วก็สังเกตจากพฤติกรรมนะคะ การใช้ชีวิตประจำวันของคนตุรกีนะคะ เกี่ยวกับคำพูดนะคะ ถึงความรู้สึกนั้นนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักนะคะ คำแรกกันนะคะ ค่ะ เรามาดูคำแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือคำว่า อาชึมนะคะอาชึมนะคะ สำหรับคำนี้นะคะ มีความหมายนะคะ แปลว่าฉันหิวค่ะ ซึ่งคำว่าอาชึมนะคะ คำนี้นะคะ มาจากคำว่าอัชนะคะ ซึ่งมีความหมายแปลว่าหิวเป็นคำคุณศัพท์นะคะ ถ้าเราบอกว่าฉันหิวนะคะ เราสามารถที่จะพูดบอกด้วยคำว่าเบนอาชึม เบนอาชึมนะคะ ซึ่งมีความหมายว่าฉันหิวนะคะ หรือจะพูดสั้นๆนะคะ ด้วยคำว่าอาชึมนะคะอาชึมนะคะ สั้นๆแบบนี้ก็ได้นะคะ โดยนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีคำสรรพนามเบนนั้นนะคะ วางไว้ด้านหน้านะคะ เพียงแค่เห็นคำต่อท้ายนะคะ ก็ทำให้เราทราบได้ว่านะคะ คำสรรพนามหรือประธานนั้นนะคะ เป็นใครนะคะ เพราะว่านะคะในโครงสร้างภาษาตุรกีนั้นนะคะ ก็จะมีโครงสร้างภาษาที่ค่อนข้างนะคะ ซับซ้อนนะคะ ซึ่งมีโครงสร้างนะคะ แตกต่างไปจากภาษาไทยนะคะ รูปของการวางประโยคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำสรรพนามและและที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือคำต่อท้ายนะคะ คำนาม คำคุณศัพท์ หรือว่าคำกริยานะคะ ซึ่งกลุ่มคำเหล่านี้นั้นนะคะ นะคะ เราจะต้องเรียนรู้นะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจนะคะ ในภาษาตุรกีนะคะ เกี่ยวกับที่ไปที่มาของภาษานะคะ และในที่นี้นะคะ ก็เป็นเพียงรวบรวมกลุ่มคำวลีสำเร็จรูปเอาไว้ให้นะคะ เพื่อให้นะคะ ทุกคนง่ายต่อการฝึกพูดนะคะ และท่องจำค่ะ ค่ะเรามาดูคำต่อมานะคะนั่นก็คือคำว่า acıktım นะคะ acıktım นะคะสำหรับคำนี้นะคะมีความหมายแปลว่าฉันหิวนะคะหรือว่าฉันหิวแล้วนะคะเช่นเดียวกันนะคะ คำนี้นะคะ มาจากคำว่า acıkmak นะคะ acıkmak ค่ะซึ่งมีความหมายนะคะแปลว่าหิวนะคะเช่นเดียวกันแต่เป็นคำที่อยู่ในรูปของคำกริยานะคะแต่ถ้าหากบอกว่าฉันหิวนะคะเราก็พูดบอกด้วยคำว่า ben acıktım นะคะ ben acıktım นะคะฉันหิวนะคะฉันหิวแล้วนะคะซึ่งในรูปประโยคนี้นะคะก็จะเป็นรูปประโยคนะคะที่บอกถึงนะคะอดีตนะคะที่ผ่านมาอาจจะหิวผ่านมาแล้วนะคะสักระยะหนึ่งนะคะจนณปัจจุบันนี้นะฉันเริ่มหิวหิวจนแทบอาจจะทนไม่ไหวแล้วนะคะเห็นช้างทั้งตัวฉันก็อยากจะกินทั้งตัวไปเลยนะคะซึ่งคนตุรกีนั้นนะคะเขาก็มีคำเปรียบเปรยเปรียบเทียบนะคะสำหรับความรู้สึกนะคะที่หิวนะหิวมากๆนะคะนะเห็นอะไรก็อยากจะกินนะคะเขาก็เปรียบเทียบไว้โอ้ดูสิเนี่ยหิวนะคะยังกับหมาป่าเลยนะคะคนตุรกีเขาก็พูดนะคะบอกนะคะเป็นคำเปรียบเปรยว่า Kurt gibi çok acıktım Kurt gibi çok acıktım นะดูสิเนี่ยหิวแล้วนะเหมือนหมาป่าเลยนะเห็นอะไรก็อยากจะขย้ำกินนะคะเหมือนหมาป่านะคะคำว่า kurt นะในที่นี้แปลว่าหมาป่านะคะ gibi มีความหมายแปลว่าเหมือนนะคะ ค่ะนึกถึงเมื่อครั้งนะคะช่วงที่มาอยู่ประเทศตุรกีแรกๆนะในช่วงประมาณสักสิบกว่าปีก่อนเนี่ยภาษาตุรกีนี่ก็ไม่ได้เลยนะคะก็ไม่รู้จะไปเรียนที่ไหนก็อาศัยจำจำเอานะคะว่าเอ๊ะเขาพูดว่าอย่างไรนะคะเวลาหิวนะคะก็ส่วนใหญ่คำว่า acıktım เนี่ยนะคะก็จะเป็นคำที่ค่อนข้างที่จะได้ยินบ่อยๆคนตุรกีพูดกันบ่อยๆนะคะและก็จะใช้นะคะจะใช้ค่อนข้างนะคะมากกว่าคำว่า açım นะคะนะเวลาหิวเนี่ยตุรกีเนี่ยค่ะก็ไม่มีอะไรนะคะคิดไม่ออกนะคะบอกเคบับนะคะนะคะเคบับเคบับนะคะถือว่าเป็นกลายเป็นอาหารประจำชาติของประเทศตุรกีไปเลยนะคะ เคบับก็คืออาหารประเภทปิ้งย่างนะคะอาหารประเภทปิ้งย่างนะคะอ่าก็มีเคบับไก่เคบับเนื้อนะคะก็จะมีเห็นแทบทั่วทุกจังหวัดนะคะของประเทศตุรกีเลยนะคะไม่ว่าจะตามตอกซอกซอยตามถนนนะคะตลาดร้านค้านะคะเราก็จะเห็นอาหารนะคะประเภท ปิ้งย่างชนิดนี้นะคะนะคะเยอะมากเลยทีเดียวถือว่าเป็นวัฒนธรรมนะคะด้านอาหารของที่นี่นะคะเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าแต่ละที่แต่ละจังหวัดเนี่ยเขาก็จะมีการโปรโมทนะคะอาหารประจำแต่ละจังหวัดของเขานะคะเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะก็จะมีเคบับอีกชนิดหนึ่งนะคะที่เป็นแท่งๆเป็นแท่งหมุนเนี่ยนะคะเขาเรียกว่า döner kebap นะคะ döner kebap นะคะก็จะหมุนนะคะเป็นแท่งตั้งเอาไว้แล้วก็จะมีคนนะคอยยืนนะคะหั่นเป็นเนื้อชิ้นบางๆเนี่ยนะคะ ในภาษาตุรกีนั้นเรียกว่านะ döner kebap นะคะ döner kebap ก็จะมีนะ döner kebap ไก่ döner kebap เนื้อนะคะก็จะมีเห็นนะคะเยอะมากมายเลยนะคะทั่วประเทศตุรกีนะคะแต่ละที่แต่ละจังหวัดเขาก็จะมีการโปรโมทนะคะอาหารประจำจังหวัดของเขานะคะนะคะเหมือนอยู่ประเทศไทยเราเนี่ยนะเวลานึกอะไรไม่ออกเอ๊ะไม่รู้จะทานอะไรดีนะคะเราก็คิดถึงกะเพราไก่นะคะง่ายดีนะคะอยู่ตุรกีคิดอะไรไม่ออกก็เคบับนะเคบับเคบับก่อนเลยนะคะง่ายดีว่าคนตุรกีแต่บางครั้งเขาก็มีคำเปรียบเทียบเปรียบเปยนะคะ คิดอะไรแบบง่ายๆทำอะไรง่ายๆเขาก็จะพูดว่าเคบับนะเคบับนะคะง่ายๆดีนะคะค่ะคนตุรกีนั้นนะคะเขาก็จะมีการนะคะทำอาหารนะคะนะคะบางอย่างเนี่ยก็สืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษโบราณกันเลยทีเดียวหรือครั้งตั้งแต่ยุคออตโตมันนะคะเป็นอาหารประจำชาตินะของเขานะคะแต่ละอย่างแต่ละอย่างซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยนะคะห้ามมีการดัดแปลงห้ามมีการเปลี่ยนสูตรนะคะห้ามปรุงแต่งนะคะถ้ามีการเปลี่ยนห้ามหรือว่าปรุงแต่งเสริมเติมนะคะ อะไรเข้าไปสักอย่างเนี่ยถือว่าอาหารชนิดนั้นนะไม่ใช่เป็นนะอาหารต้นตำรับละนะคะคนตุรกีเขาถึงพยายามอนุรักษ์นะคะในเรื่องของอาหารและวัฒนธรรมอันนี้นะคะของเขาเอาไว้นะคะค่ะแล้วก็คนตุรกีนั้นนะคะ ก็นะคะเขาจะทานอาหารประจำชาติของเขานะคะแล้วไม่ค่อยทานอาหารของชาติอื่นนะคะ ค่ะอันนี้ก็เราก็เห็นถึงความแตกต่างนะคะในเรื่องของวิถีชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็วัฒนธรรมนะคะในในคนชนชาติของเขาด้วยค่ะเรามาดูคำต่อมานะคะนะคะนั่นก็คือนะคะคำว่าอิ่มนะคะ คำว่าอิ่มนะคะในภาษาตุรกีนั้นนะคะ คำแรกนะคะก็คือคำว่า tok นะคะ tok นะคะคำนี้นะคะเป็นคำคุณศัพท์มีความหมายแปลว่าอิ่มนะ ตรงข้ามกับคำว่า aç นะคะที่มีความหมายแปลว่าหิวนั่นเองค่ะถ้าเราบอกว่าฉันอิ่มนะคะเราก็พูดด้วยคำว่า ben tokum นะคะ ben tokum นะคะซึ่งมีความหมายว่าฉันอิ่มนะคะอิ่มขณะที่เรานั้นนะคะกำลังรับประทานอาหารอยู่อิ่มนะคะจนจุกจนท้องป่องท้องฟูขึ้นมาแล้วนะคะนั่นคือความหมายของคำว่า tok นะคะเช่นเนี่ยดูสิท้องฉันน่ะอิ่มเต็มนะคะแล้วนะไม่สามารถที่จะกินอะไรได้อีกแล้วนะนะเช่น karnım çok tok karnım çok tok นะคะ karnım หมายความว่าท้องของฉันเนี่ยนะนะคะ çok tok นะคะก็คือเต็มแล้วนะ ป่องแล้วนะนะอิ่มจนจุกแล้วนะคะ tekrar yiyemem tekrar yiyemem นะฉันไม่สามารถหรือว่าฉันไม่อาจที่จะกินได้อีกแล้วนะคะนะนั่นก็คือความหมายของคำว่าอิ่มนะคะคำแรกค่ะ ค่ะเรามาดูคำต่อมานะคะนั่นก็คือคำว่า doydum นะคะ doydum นะคะคำนี้ก็มีความหมายแปลว่าอิ่มเช่นเดียวกันนะคะคำนี้นะคะเป็นคำที่เรานั้นนะคะมักจะได้ยินกันบ่อยๆนะคะใช้พูดกันบ่อยๆนะคะคำนี้นะคะก็เป็นคำกริยานะคะมาจากคำว่า doymak นะคะ doymak ค่ะมีความหมายแปลว่าอิ่มเป็นคำกริยานะคะแต่ถ้าบอกว่าฉันอิ่มแล้วนะคะเราก็พูดนะคะในรูปประโยคว่า ben doydum ben doydum นะคะหรือว่าพูดสั้นๆว่า doydum doydum นะคะซึ่งโครงสร้างประโยคนี้ก็จะเป็นโครงสร้างประโยคที่อยู่ในรูปของอดีตที่ผ่านมานะคะเช่นเราอาจจะอิ่มมาแล้วสักระยะหนึ่งหรือว่าทานอาหารมาจากบ้านนะคะอิ่มมาแล้วนะคะ หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงที่ผ่านไปนะคะก็ยังอิ่มอยู่นะคะ คำนี้นะคะเราก็สามารถที่จะใช้พูดได้ทั้งสองคำนะคะไม่ว่าจะเป็น tokum หรือว่า doydum นะคะเราสามารถที่จะใช้คำไหนก็ได้นะคะส่วนที่ได้ยินกันบ่อยๆก็มักจะได้ยินคำว่า doydum นั่นเองค่ะนะมีความหมายว่าฉันอิ่มแล้วนะคะ ค่ะนะคะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นกลุ่มคำนะคะที่บอกถึงความรู้สึกบางส่วนนะคะที่รวบรวมมาไว้ให้นะคะลองฝึกพูดกันนะคะเป็นประโยควลีสำเร็จรูปนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะหากเราต้องการที่จะรู้หรือเรียนรู้ภาษาตุรกีนะคะให้รู้ จริงๆนะคะเราต้องทราบเกี่ยวกับเรื่องของคำนะคะกลุ่มคำต่างๆทราบเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างของภาษาตุรกีนะคะเพราะว่าโครงสร้างภาษาตุรกีนั้นนะคะจะแตกต่างไปจากโครงสร้างในภาษาไทยและโครงสร้างในภาษาอังกฤษด้วยนะคะดังนั้นนะคะถ้าหากรู้นะคะก็ ขอให้เรานะเรียนรู้แล้วรู้กันจริงๆนะคะเพื่อที่จะนำนะคะมาบอกต่อสื่อสารนะคะกับคนที่นะยังไม่รู้ที่เขายังไม่เข้าใจในภาษาตุรกีนั้นนะคะเพื่อที่จะได้รู้นะคะในการเรียนรู้ภาษาตุรกีที่ถูกต้องนะคะค่ะหรือ ท่านใดนะคะที่นะคะมีความสนใจนะคะในการเรียนรู้ภาษาตุรกีนะคะดิฉันเองนะคะได้นะคะ เขียนตำราขึ้นมานะคะสองเล่มนะคะ นะสำหรับเล่มนี้นะคะก็จะเป็นคู่มือนะคะการเรียนภาษาตุรกีเบื้องต้นสำหรับคนไทยนะคะเล่มนี้ก็จะ สำหรับผู้ที่นะคะ ไม่มีพื้นฐานเริ่มต้นจากศูนย์กันเลยทีเดียวนะคะ และก็จะมีหลักไวยากรณ์พื้นฐานเอาไว้ให้นะคะรูปการปัจจุบันอดีตอนาคตนะคะ รูปการที่เกิดขึ้นเป็นประจำนะคะแล้วก็กลุ่มคำเสริมต่างๆนะคะที่คิดว่ามีความจำเป็นนะคะที่จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะและในแต่ละบทนะคะในแต่ละเรื่องก็จะมีการบ้านนะคะให้ทำพร้อมคำเฉลยเอาไว้ท้ายเล่มนะคะนี่ภายในนะคะเล่มหนังสือนะคะก็จะมีการ์ตูนประกอบนะคะมีการบ้านให้ทำนะคะมีบทสนทนาให้นะคะสามารถที่จะ นำไปเรียนรู้นะคะด้วยตัวเองได้นะคะค่ะส่วนเล่มที่สองนะคะนี้ก็จะเป็นคู่มือนะคะคู่มือการใช้นะคะทั้งภาษาไทยนะคะและภาษาตุรกีนะคะอันนี้ก็คือใช้ได้ทั้งคนไทยและคนตุรกีนะคะในเล่มนี้นะคะก็จะตีพิมพ์สีนะคะรวบรวมกลุ่มคำวลีสำเร็จรูปเอาไว้ให้นะคะค่ะ นะคะ อ่านง่ายนะคะเช่นเวลาเราไปช้อปปิ้งนะคะหรือไปหาหมอเข้าออกสนามบินนะคะเราจะพูดว่าอย่างไรนะคะในหนังสือเล่มนี้นะคะก็จะรวบรวมนะคะกลุ่มคำวลีสำเร็จรูปเอาไว้ให้นะคะเล่มเล่มนี้นะคะขนาดพกพานะคะนะคะหากสนใจนะคะสามารถที่จะเข้าไปสั่งซื้อได้นะคะในเว็บไซต์ Amazon นะคะแต่ดิฉัน มอบนะคะลิงก์นะเอาไว้นะคะด้านล่างนะคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้าหากชอบนะคะก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วมีโอกาสพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะนะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ